สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ กลับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวทางช่อง สิบสาม สยามไทยค่ะ วันนี้ไปดูประเด็นของตำรวจปอสนะคะ รวบเจ้าแม่เวดดิ้ง หลอกเหยื่อร่วมลงทุนค่ะ สูญเงินไปกว่า สิบ ล้านบาทค่ะ พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้สั่งการให้พลตำรวจตรีพุทธิเดชบุญกระพือ ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนำกำลังไปจับกุมนางสาวภัทรวดีหรือออมอายุ สามสิบเจ็ด ปี เจ้าของฉายา Queen of Wedding เป็น ซี อี โอ ของบริษัทแห่งหนึ่ง ผลิตและนำเข้าส่งออกสินค้าและบริการงานแต่งงานครบวงจรของประเทศไทย โดยที่ไปจับกุมได้บริเวณปั๊มน้ำมันปตท.คลองเจ็ด อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้ผู้ต้องหาได้ออกอุบายชักชวนผู้เสียหายไปร่วมลงทุน ซื้อโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แล้วนำไปขายต่อให้กับนายทุนเพื่อเอากำไรโดยจะแบ่งให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุน จากนั้นก็ได้นำสัญญาจะซื้อจะขายปลอมมาหลอกเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ ผู้เสียหายจึงหลงเชื่อและก็มอบเงินไปให้จำนวนกว่า สาม ล้านบาท และต่อมาเมื่อผู้เสียหายได้มีการติดตามการซื้อขาย แต่ก็ถูกผู้ต้องหาบ่ายเบี่ยง จึงได้โทรศัพท์ไปตรวจสอบกับโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ และบริษัทของนายทุนตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้าง แต่ก็พบว่าไม่มีการจะซื้อจะขายกิจการแต่อย่างใดจึงได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.ท่าข้าม จนศาลมีการออกหมายจับและถูกจับกุมได้ดังกล่าว เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การสารภาพตลอดข้อกล่าวหา โดยพบว่ายังมีหมายจับของศาลแขวงปทุมวัน ในข้อหาฉ้อโกง และบางคดีผู้เสียหายเป็นโจทก์ฟ้องคดีเอง โดยกำลังฟ้องร้องอยู่ในชั้นพิจารณาคดีของศาล ความเสียหายรวมกว่า สิบ ล้านบาท และนอกจากนี้ก็ยังทราบว่าผู้ต้องหายังมีพฤติกรรมหลอกเอารหัสบัตรเครดิตของผู้อื่นไปถอนเงินสดตามสถานที่แลกเงินเถื่อนด้วย